แฟนปืนเตรียมเฮ อาร์เซนอลใกล้ปิดดีลคว้าตัววิคตอร์ โยเคเรสกองหน้าตัวเก่งจากสปอร์ติ้ง ลิสบอน ทาชา ทาโวเลรี่ครับนักข่าวสายการตลาดเปิดเผยว่าดีลนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายโดยอาร์เซนอลตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับโยเคเรสได้แล้วในสัญญา 5 ปีที่เหลือก็คือตกลงรายละเอียดค่าตัวกับสปอร์ติ้ง ลิสบอน ในขณะที่เลกิปครับสื่อจากฝรั่งเศสก็ยืนยันตรงกันว่าค่าตัวอยู่ที่ 60 ล้านยูโรหรือประมาณ 2,280 ล้านบาท สำหรับฟอร์มของโยเคเรสในฤดูกาลที่ผ่านมาครับต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆครับยิงไปถึง 54 ประตู 13 แอสซิสต์จาก 52 นัดรวมทุกรายการ หากปิดดีลนี้ได้อย่างเป็นทางการครับโยเคเรสจะกลายเป็นหัวหอกตัวความหวังของมิเกล อาร์เตต้าช่วยเสริมคมในแดนหน้าเพื่อล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกและลุยศึกยุโรปในฤดูกาลหน้าอย่างเต็มตัวดีลนี้ถือเป็นอีกหนึ่งบิ๊กดีลของตลาดซัมเมอร์ที่แฟนปืนใหญ่ต้องจับตา